สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์จิรา รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองสามหกสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์ ศรีประภาเลิศกุล รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองห้าสองสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศินิภา ศรีวะโสภา รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองเจ็ดสามแปด ค่ะ
กลุ่มเราจะมาสอนวิธีการแยกขยะที่ถูกต้องนะคะ
เฮ้ยพัดอย่าทิ้งตรงนั้นดิ
เอ้าทำไมอ่ะแล้วจะให้ทิ้งที่ไหน
มันเป็นขยะคนละประเภทกันไง รู้หรือเปล่าว่าขยะมีตั้งสี่ประเภทนะ ได้แก่ ขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะอันตราย
โดยขยะประเภทแรกนะคะ คือขยะอินทรีย์ค่ะ โดยขยะอินทรีย์นะคะ จะเป็นขยะที่ย่อยสลายง่าย และสามารถนำไปทำปุ๋ยได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นก็จะเป็นเศษอาหารหรือว่าพวกซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วค่ะ ซึ่งประเภทที่สองนะคะก็คือขยะรีไซเคิลค่ะ ซึ่งขยะรีไซเคิลนะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ เราสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ขยะประเภทนี้ก็จะเป็นพวกแก้วหรือว่าขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งการรีไซเคิลเนี่ยจะสามารถทำได้ โดยหลักการ สาม อาร์ นะคะ ก็คือ หนึ่ง reduce ค่ะ ก็คือเราต้องใช้ให้น้อยลง สอง นะคะ ก็คือ reuse เราจะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยนำกลับมาใช้ซ้ำ อาจจะเป็นการที่แบบ อาจจะเป็นการนำถุงผ้ามาใช้ และสามนะคะ ก็คือ recycle ค่ะ ก็จะเป็นการนำสินค้าหรือขวดอะไรต่างๆเนี่ยนำมาเข้ามันนำมาใช้หมุนเวียนใหม่นำเข้าสู่ขบวนการผลิตอีกรอบนะคะ
แล้วต่อมานะคะคือขยะอันตรายค่ะ ขยะอันตรายเป็นขยะที่มีปนเปื้อนสารอันตรายค่ะ อย่างเช่นวัตถุ วัตถุติดเชื้อ วัตถุไวไฟนะคะ อย่างเช่น หลอดไฟแบตเตอรี่ ตลับหมึก น้ำยาล้างห้องน้ำ กระป๋องบรรจุสารเคมีเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นขยะทั่วไปค่ะ เป็นขยะ เป็นขยะประเภทที่นอกเหนือจากที่กล่าวข้างต้นไปค่ะ เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก และไม่เหมาะกับการนำมารีไซเคิลใหม่ค่ะ อย่างเช่นถุงพลาสติก กล่องโฟม หลอดกาแฟเป็นต้นค่ะ พัดเข้าใจแล้วใช่ไหม
อ๋อเราเข้าใจแล้ว ต่อไปนี้เราจะแยกขยะให้ให้ถูกก่อนทิ้งนะ
ดิฉันนางสาวเทวิกา ผลอุดม รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองสามเจ็ดหนึ่ง ค่ะ
ผมนายวนากร สีเขียว รหัสนิสิตนักศึกษา หกหกสองหนึ่งแปดห้าสี่สองเจ็ดครับ
ดิฉันนางสาวมัชฌิมา สุวรรณเกตุ หกสองหนึ่งแปดห้าสองหกห้าเจ็ด ค่ะ
ผมนายพงศกร ดีสะเกษ รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ
เรามาเรื่องประโยชน์ของขยะครับผม
ประโยชน์ของขยะนะคะ หนึ่ง ขยะประเภทพลาสติก ขวดแก้วสี พลาสติกควรแยกฝา ฉลาก แยกขวดสีและขวดใสออกจากกัน ขวดแก้วสี หากเป็นขวดเครื่องดื่ม เช่นเบียร์ ควรนำไปแยกขายได้รายได้ดีค่ะ การคัดแยกขยะประเภทพลาสติกและขวดแก้วสีนะคะ นอกจากจะลดปริมาณขยะได้แล้ว เรายังสามารถนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ได้อีกด้วยค่ะ
สอง ขยะประเภท กระป๋องเครื่องดื่ม กระป๋องโลหะ ล้างทำความสะอาด สามารถนำไปขายเพิ่มรายได้ได้
สามนะครับผมขยะประเภทกระดาษขาวนะครับผมกระดาษสีกระดาษ หนังสือพิมพ์หรือเศษกระดาษนะครับผมขยะประเภทนี้จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าหากได้รับการคัดแยกประเภทกระดาษออกจากกันนะครับผม เช่นแยกลวดหนาม จากกระดาษนะครับ แยกกระดาษพลาสติกออก แยกกระดาษที่มีกาว และเอาพลาสติกจากหน้าซองจดหมายออกนะครับผมและขยะประเภทนี้มีประโยชน์ต่างๆนะครับผมได้แก่นำมาใช้เป็นกระดาษหน้าที่สอง นำมาใช้เป็นกระดาษพิมพ์อักษรเร็วให้แก่ผู้พิการทางสายตาหรือแยก กระดาษมามาขายเป็นรายได้ครับผม
สี่ ขยะประเภทเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ มีประโยชน์มากมาย เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ การใช้เป็นปุ๋ยให้แก่พืช ผสมน้ำยาล้างทำความสะอาดพื้น ลงไปในท่อระบายน้ำ ช่วยบำบัดน้ำเสีย ลดกลิ่นเหม็น หรือเทสิ่งที่กักเก็บกักสิ่งปฏิกูล ช่วยให้ส้วมเต็มช้า ก๊าซทำหมักชีวภาพ ใช้พลังงานความร้อนในการหุงต้ม แล้วก็กากที่เหลือสามารถนำใช้เป็นปุ๋ยได้ค่ะ
หมักทำปุ๋ย ใช้เป็นปุ๋ยในการปลูกพืช ปลูกผัก บำรุงพืช บำรุงดินได้เป็นอย่างดี เลี้ยงไส้เดือนดิน ไส้เดือนดินจะกินเศษอาหาร เศษผักผลไม้ และขับถ่ายเป็นมูลไส้เดือนดิน นำไปใช้เป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดี ปุ๋ยได้มาจากมูลไส้เดือนดิน ทำเป็นก๊าซชีวภาพเลี้ยงไส้เดือนดิน ห้า ขยะประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หากชำรุดควรซ่อมแซมหรือนำกลับไปใช้ใหม่ได้ หรือบริจาคให้แก่มูลนิธิหรือวัด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป แบตโทรศัพท์มือถือ ควรรวบรวมส่งคืนบริษัทที่รับคืนผลิตภัณฑ์ หรือจุดรับรวบรวมขยะดังกล่าว ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
หกนะครับผมขยะประเภทนำกลับมาใช้ซ้ำหรือมาดัดแปลงใช้ประโยชน์ใหม่ได้นะครับ กระป๋องกล่องโลหะมีประโยชน์นะครับผมเช่นนำมาทำเป็นวัสดุใส่สิ่งของเครื่องใช้นะครับ กระมังพลาสติกถังพลาสติกยางรถยนต์มีประโยชน์นะครับผมเช่น
นำมาทำเป็นกระถางต้นไม้หรือของเล่นเด็กค่ะ ขวดน้ำพลาสติก กระป๋องเครื่องดื่ม กล่องนม มีประโยชน์นำมาทำเป็นตะกร้าหรือวัสดุใส่สิ่งของเป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรักสิตา จิตรธาน รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองหกหกห้า
สวัสดีครับ ผมนายศิวกร จันทร์สวงศ์ครับ รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าหนึ่งสองเก้าสี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรวดี ธรรมสาลี รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพนิยา ตรงคง รหัสนิสิต หกหกสองหนึ่งแปดห้าสองห้าสองห้า
วันนี้พวกเราจะมาบอกผลเสียของขยะกันครับ พอ เฮ้ยแกทิ้งแบบนี้ไม่ได้ดิ เก็บขึ้นมาเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็พฤติกรรมแบบนี้ไงขยะมันเลยมากขึ้นทุกวัน
อ๋อเราเรา
แล้วแกรู้ไหมว่าขยะ มันพาจุลินทรีย์มาด้วย แล้วแกดูดิ เนี่ยในขยะของแกอะ มันมีเศษอาหารแล้วมันก็มีความชื้นอีก
เศษอาหารแค่เนี้ยนะมันจะทำอะไรได้อ่ะ
เออ มันก็สารอินทรีย์เว้ยแล้วขยะที่มันมาจากสารอินทรีย์อ่ะมันเน่าเสียได้
อ่าฮะแล้วไงอ่ะอีกอย่างนะมันเดือดร้อนใครอ่ะ
ก็มันทำให้เกิดแมลงวันไง ก็มันไม่ดีไงแกก็รู้อ่ะ
โอ๊ยนี่มันอะไรอ่ะ
เราฟังพวกแกพูดกันมานานแล้วอะแกไม่รู้จริงๆหรอว่าขยะแบบเนี้ยมันจะส่งกลิ่นเหม็นด้วย
ใช่
แล้วมันทำให้เกิดมลพิษทางอากาศแล้วยิ่งแกจะทิ้งตรงเนี้ยมันก็ทำให้เกิดมลพิษทางดินอีกด้วย
ถูก
อ๋อ โอเคเราเราเข้าใจละเดี๋ยวเราจะทิ้งให้ถูกที่นะเดี๋ยวจะพยายาม
แกก็ทิ้งให้เป็นที่ด้วย
โอเค
เฮ้ยแก อันนี้ซีเรียสนะ เพราะนอกจากจะสร้างมลพิษแล้วอ่ะ มันยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนในชุมชนด้วยนะ
โอ๊ยมันจะอะไรนักหนาวะวันนี้วันอะไรเนี่ย โอเคเราขอโทษด้วยเราไม่คิดว่ามันจะเกิดผลผลกระทบมากขนาดนี้ที่หลังเราก็จะทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วกัน
เออ ทิ้งขยะให้ถูกถังด้วยละกัน